ฝึกจบไม่ทันไรแม่งส่งกูไปแนวหน้าชายแดนแม่งอยู่ตรงไหนกูเคยไปไกลสุดแค่บ้านป่ากูเห็นในแถวมีเพื่อนของกูและมีใจอยู่ด้านหน้าจะบอกที่นี่คือบ้านของเราคืนนี้เรานอนข้างพงหญ้าใจกูก็สู้เพื่อนกูก็สู้กูสู้เพื่อแผ่นดินไทยใครจะรู้ว่าก้าวที่เดินวันนี้อาจเป็นก้าวสุดท้ายกูเห็นแววตาของเพื่อนกูกลัวคำบรรดาพวกเราก็คนพวกเราทุกคนมีครอบครัวแต่ด้วยหน้าที่พวกเราก็ทนแต่พอกูหันกลับมาเห็นธงไทยโบกอยู่บนสายคำถามในใจกูหายไปเหลือแค่คำว่าต้องเอาเอามึงให้สิ้นซากพวกที่คิดจะล้ำแดนไทยกูพร้อมจะซัดกระสุนให้พวกแม่งให้ตายหาไป นี่คือเสียงจากกูกูวัยรุ่นทบหนึ่งชีวิตกูรักพ่อแม่กูรักแต่กูจะโชว์พวกมึงกูจะไม่ยอมเสียไปไม่ให้ใครหน้าไหนมาเหยียบย่ำนี่คือทบหนึ่งกูนี้กระสุนกูสั่น
อดีต ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่พวกเราคงทราบอยู่ แต่ปัจจุบันมีเท่านี้ ผมในหน้าที่แม่ทัพภาคที่สอง รับผิดชอบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แม้ไม่มีใคร
ผมจะต้องดูแลแผ่นดินนี้
แต่เรารู้
ในยุคที่ผมเป็นแม่ทัพอยู่
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ให้ดีที่สุด ถ้าลุกเข้ามาในห้วงที่ผมอยู่
พรุ่งนี้
ไม่ได้
มันจะเป็นเช่นไร
คุณจะเป็นใครจะเล่ห์เหลี่ยมมาจากไหน
ใจ
เหลี่ยมจัด
กับสิ่งที่เราได้ทำ
ไม่ได้
ฟ้าและดินไม่เห็น
ที่ผ่านมา
เป็น
วันที่ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ยี่สิบแปด
ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน
สี่คืนห้าวัน
ไม่เคย
ที่ผมคุยพูดแต่ครั้งแรกแล้วว่าเราพร้อม
ใครจดจำแต่เราก็ยัง
จำเป็นต้อง
ใจ
มีการปะทะเพราะว่า
ทองหลังองค์
ต้องปิดตาเมืองธม
พระปฏิมา
ถ้าไม่ติดไม่ปิดตาเมืองทมนี่ชาวบ้านสองประเทศจะ
จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้า
จะมาฆ่ากันที่นั่น
ย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป
นี่คือสิ่งที่เราทำดีที่สุดแล้วในกรอบเวลาที่มีอยู่
แต่ ดี
เอาแผ่นดินคืนมาได้
ขอเทิดทูนศักดิ์ศรี
เท่าเวลาที่มีอยู่
ยิ่งสิ่งใด
แลกกับน้องๆที่ฉายแผ่นสุดท้าย
แม้แต่ลมหายใจ
ไปสักครู่นี้
ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง
มีใครรู้ไหม
ถ้ายังมั่นในความดี
ว่ามัน
ศรัทธาไม่เคยนาย
อะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาบ้าง
คนดีไม่มี วันตาย
น้องที่ขาขาด ดมยาสลบตื่นขึ้นมาพูดด้วยคำหนึ่งว่า พวกเรายึดได้ไหมพี่ นี่คือสิ่งที่มัน
จะปิดทองหลัง
มันเกิดขึ้นจริงใน
ลง พระปฏิมา
ในพื้น
จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่